วันนี้ Kimleng Audio จะมาแนะนำอุปกรณ์ item ใหม่ M-Live B.Beat เป็นเครื่องเปิด Data ที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าฟังก์ชันของ B.Beat นั้นทำงานยังไงบ้าง ติดตามชมคลิปนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า M-Live B.Beat สามารถทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เสียบ สายชาร์จนะฮะ อะแดปเตอร์แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องครับปุ๊บ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาเราเจอหน้านี้เป็นหน้าแรก และนี่ก็คือหน้าจอ home ของ M-Live B.Beat นะครับ ถัดจากหน้าจอนะครับ ลงไปด้านล่างจะเป็นปุ่ม F1 F2 F3 อันนี้ก็จะเอาไว้สำหรับ ควบคุมเมนูต่างๆนะครับ เวลาเราเปลี่ยนโหมด ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมด Library นะครับ ปุ๊บเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งโหมด Library นี่ก็คือโหมดที่เอาไว้สำหรับเลือกดูเพลงนะครับผมที่เรา Import เข้ามาถัดไปนะครับเป็นโหมด Playlist โหมด Playlist ก็คือการรวมเพลงจาก Library นะครับ เอามาทำเป็นกลุ่มเพลงสำหรับเล่นโชว์นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถ กดเข้าไปดูได้นะครับว่ามีกี่เพลงปุ๊บ ในนี้ก็จะเซตไว้ 5 เพลงนั่นเอง ถัดไปนะครับจะเป็นโหมดโชว์นะครับ โชว์ก็จะเป็นกลุ่มเพลงเหมือนกับ Playlist ครับ แต่ว่ามันจะสามารถ สร้างซีนได้ด้วยนะครับ ใน 1 โชว์ก็จะสามารถแบ่งเป็นหลายซีนได้ด้วย ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับการแสดงสดที่มีการเว้นคั่นกลางโชว์นะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมด Metronome ซึ่ง Metronome นี่ก็จะเป็นการ Metronome Generator เพื่อเล่น Metronome สดๆได้เลย ปรับ Tempo ปรับ Time Signature ปรับความดังได้เลยทันทีนะครับ รวมถึงเรายังสามารถ tap Tempo ได้อีกด้วยนะครับ กด tap นะครับ เราก็จะต้องใช้งานปุ่ม Stop นะครับ เพื่อทำการ tap กดเข้าไปจึ๊ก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 เห็นว่ากดไม่กี่ทีก็จะได้ Tempo แล้วนะครับ โหมดการใช้งานหลักๆมีทั้งหมด 4 โหมดอย่างนี้เลยครับผม ปุ่มควบคุมนะครับ สังเกตดูว่าปุ่มหลักจะเป็นปุ่มนี้เลย เป็น Master Knob นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้ หมุนได้นะครับผม เช่นเราเข้าไปโหมด Library ผมก็ ถ่ายขึ้นถ่ายลงได้นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเล่น หรือไม่ก็กด play ได้เลยครับผม ด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มใช้งานเหมือน Master Knob เลยครับ แต่ก็จะเป็นการกดปุ่มแทนใช้แทนกันได้ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม stop กับปุ่ม play นะครับสำหรับกดหยุดแล้วก็กดเล่นนั่นเองครับไปข้างๆก็จะเป็นปุ่มล็อกนี่นะครับ ก็จะทำหน้าที่ play safe ครับ เพื่อไม่ให้เรากดไปโดนปุ่ม stop ขณะเล่นเพลงนั่นเองนะครับทำให้โชว์ของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ ถ้าเราจะกดปุ่มใดๆ เราก็ต้องมาปลดล็อกที่ปุ่ม Live ก่อนนะครับปุ๊บโอเคนั่นเอง ส่วน4ปุ่มด้านล่างนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเลือกโหมดการใช้งานนั่นเองที่ผมกล่าวไปข้างต้น ล่างสุดนะครับก็จะเป็น knob สำหรับควบคุมเสียงนะครับ3ปุ่มแรกจะเป็น knob ควบคุมเสียงที่ออกจากหูฟังรูนี้นะครับหูฟัง phone ซึ่ง บอกเลยว่าเหมาะสำหรับมือกลองเป็นอย่างยิ่งครับ ใช้ทำหน้าที่แทน sub mix ได้เลย knob ซ้ายสุด Backing Track นะครับ เอาไว้ควบคุมเสียง Data ที่ปล่อยออกมา knob คลิกเอาไว้ควบคุม metronome นะครับผม อันนี้ก็จะไม่ออกไปยัง PA นะครับ จะดังเฉพาะในหูของเรา knob Line In นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมสัญญาณที่เข้ามาตรง Line In ตรงนี้ครับผม Q in Stereo ตรงนี้เลยนะครับ 2 ช่อง TRS ส่วน knob นี้นะครับก็จะเป็น Master Volume สำหรับ Line Output ทั้งหมด 6 ช่องนะครับ ควบคุมการทำงานแยกอิสระกับหูฟังโดยสิ้นเชิงครับ 3 กับ 1 นะครับผมแยกกัน ต่อไปเรามาดูข้างๆตัวเครื่องนะครับเริ่มจากฝั่งบนนะครับ ก็จะมี Line Output ทั้งหมด 6 Channel นะครับ สามารถส่งสัญญาณแบบแยกอิสระได้เลยนะครับ แล้วก็ Multitrack ที่เรา Import เข้ามาเราสามารถ send เลือกได้เลยว่าจะให้เสียงอะไรออกเอาไหนนะครับทำได้อิสระแบบสุดๆเลย โดยไฟล์ที่เรา Import เข้ามานะครับ ก็จะได้ทั้ง WAV ไฟล์ MP3 OGG AAC โดยเมื่อเรา Import เข้ามาแล้วก็จะแปลงเป็นไฟล์ WAV 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์โดยอัตโนมัติ ที่สำคัญนะครับ เราสามารถส่ง stem นะครับเข้ามาที่ตัว B-Beat ได้สูงสุดจำนวน 8 track นะครับ เป็นสเตอริโอ ถัดไปนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับเสียบ MIDI out นะครับ เอาไว้ควบคุม Lighting นะครับ แล้วก็ควบคุมเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ สั่งการโดย MIDI แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น Line Input นะครับสำหรับรับคิวหูฟังจาก front เข้ามานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นช่องหูฟัง phone นะครับสำหรับฟังเสียงมอนิเตอร์จากตัว B-Beat ได้เลยนะครับทำหน้าที่แทน submix ในตัว ข้างๆนะครับก็จะเป็นช่องวิดีโอ out นะครับเป็น HDMI output อันนี้เราสามารถส่งไฟล์วิดีโอหรือว่าไฟล์ภาพนะครับที่เรา Import เข้ามาที่ตัวเครื่องนะครับ ออกไปยังจอภาพหรือว่าโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ เมื่อเรา play data ไฟล์วิดีโอก็จะรันไปพร้อมกันเลยนะครับ sync กันอัตโนมัติ ข้างๆกันก็จะเป็นช่อง USB Type A นะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับเสียบ M-Pen นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับทำให้เราสามารถแชร์โน้ตเพลง หรือว่าเนื้อเพลงผ่าน Wi-Fi ได้เลย เราจะต้องใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Prompter ในการใช้งานร่วมกัน ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android ข้างๆก็จะเป็นช่อง Ethernet นะครับสำหรับเสียบสาย LAN เพื่อ transfer Data จากคอมพิวเตอร์เข้า B-Beat สุดท้ายเลยนะครับ เป็นช่อง Pedal Input นะครับสำหรับเสียบ Universal Pedal เพื่อเล่นและหยุดเพลงระหว่างโชว์นะครับ รวมถึงยังสามารถ skip เพลงได้อีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของ M-Live B.Beat ครับ อุปกรณ์ Playback Data สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ครบเครื่องครบครันสุดๆ แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 26,900 บาทเท่านั้น แล้วก็มีออปชันเสริมนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ M-Pen นะครับมาสำหรับแชร์โน้ตเพลงให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาท แล้วก็จะมีตัวฐานรอง B-Beat นะครับ สามารถขันน็อตแล้วก็ยึดกับขาไมค์หรือว่าขา stand โน้ตได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทเท่ากันสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเปิด Data คุณภาพสูงใช้งานฟังก์ชันหลากหลาย ใช้งานแบบไม่ต้องเปิดคอมนะครับ ห้ามพลาดเลยครับกับ M-Live B.Beat หากสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ Kimleng Audio ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ หรืออยากเข้ามาทดลองสินค้าก็ เชิญได้เลยที่ Kimleng Audio Showroom บางนานะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งกิมเล้งต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปสอนใช้งานโปรแกรมนะครับ ต้องติดตามชมกันครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ